สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้น้องน้ำมนต์กำลังจะดีดกีตาร์นะคะ
เอา
ที่ FC ส่งมาให้นะคะ น้องเลือกแล้วนะคะ น่าจะเป็นสีนี้นะคะ ถูกใจมาก
ดีไหม
น้ำมนต์หนูต้องดูก่อนว่าคอร์ดไหนสายไหนเป็นคอร์ดไหนคอร์ดไหน น้ำโอมอะคะไม่ลองเล่นหรอ โอ้ย คนหล่อของพี่นก มีแต่ไม่อย่างเดียวเหรอพ
ดีดกีตาร์ตึงตึงตึง
คนอีอย่างเนาะตึงตึง
ผมก็ไม่รู้อ่ะคิดไปก่อน
<laughs> มันคืออะไรมนตึงตึงอะ
ดีดกีตาร์ มีกีตาร์ ดีกีตาร์
หนูต้องบอกว่าคอร์ด มันมี7สาย พี่นกก็เล่นแต่อูคูเลเล่ได้เป็นอะ พี่นกกีตาร์นกพี่เล่นไม่เป็น
ผมก็เล่นไม่เป็นเลย
อูคูเลเล่ เล่นอูคูเลเล่
โอ้ ยยัง
นี่นะคะได้แล้วไปเอามาจาก ของหนูเหรอ เย้มาแล้ว
ลง ลงขึ้นขึ้นลง
เย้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 
ลง
วางไว้เลยค่ะ
โอ้
มาแล้ว
เสียงมันไม่ค่อยชัด
โอ้ยสัญญามาดีทีจะใส่อีกแล้ววันนี้เนาะจะเป็นยากเลย
ใช่แล้ว
เพลงมันเป็นยังไงอะงง
<laughs> ต้องไปโรงเรียนแล้วไหมคะแบบนี้แบบโรงเรียนสอนดีกีตาร์ ทำไมอ่ะ
อยู่โรงเรียนบ้านเรายังดีกว่า
เอ้ยมันก็ต้องฝึกเองแหละครับ
โอ้ยลูกเอ้ยลูกเดียวลูกเอ้
<laughs>
ย ผมไม่ได้อยากจะเล่นแค่ดีเบื่อเบื่อ
ไม่น้ำมนต์ต้องเข้าไปดูครับคอร์ดอ่ะมันมี7คอร์ดใช่ไหมหนูต้องเรียนรู้คอร์ดก่อน
น่ะ
<laughs>
หนูหาดูเลยเหรอใน Google เหรอ
ใช่ใช่ดูใน YouTube
อ๋อหาดูใน Google ว่าเขาเล่นยังไงอะลูก
ใช่
เอามาดีสิเขาจับมันจับกีตาร์ถูกหรือเปล่าเนี่ยนะ
อืม
เขาบอกอยู่ดีเล่น
อ๋อกำลังหาวิธีการเล่นเหรอลูก
อื มดีเล่นดีเล่น
ดีเล่นที่
หนูกำลังหาวิธีการเล่นอยู่เหรอ อ๋อ
นะ อยู่ข้างๆมาเส้นเล็ก
ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ สำหรับเพลงไอเพื่อนนะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับผมเป็นคีย์ C เหมือนเดิม
นั่นนั่นนั่น
ไม่ได้ดูกับหัวกับหางหรือเปล่า
หนูก็ทำถูกแล้วเนาะ
เหรอ
ดูเขาทำอย่างนี้
อืมค่อยๆจับคอร์ดใช่ไหม โอ้มันมีหลายเสียงด้วย
ว้า
มันได้เพลงอะไรอะมันตืดตืดอะไรแหละ จำได้แค่แบบขึ้นขึ้นแล้วลงลงขึ้นขึ้นลงลงแค่นี้แหละ เนี่ย เนี่ยแค่นี้แหละ
ให้รู้ก่อนทีว่าคอร์ดอะไรเป็นคอร์ดอะไรสายอ่ะ
ค่อยๆไปทีละขั้นตอน
แค่นี้แหละ
ฟังตอนแรกก่อนฟังตอนแรกเขาสอนว่ายังไง
จำได้แค่นี้
อื
ค่อยๆจ
ม
เอามาตก ตัวกี่บ้างอะไรบ้างงงงหมดแล้วเสียงอีเสียงกีอะไรไม่รู้ เต็มไปหมด จำได้ว่า ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแค่นี้แหละ
ำมันต้องมีสมาธิใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆดูว่าเขาพูดว่ายังไงตอนแรกๆทำยังไงพูดช้าๆตอนหนูไม่เข้าใจหนูก็กดติ้งค้างไว้ กำลังโอ้โหค้นหาใน Google ใหญ่เลย
อืม
search หาวิธีเล่นกีตาร์ใหญ่เลย
นี่ขนาดแค่เล่นๆนะคะเนี่ย
อืม
ครับว่าขึ้นเพลงแสนจะได้แต่มนต์นะครับ
ตั้งใจมาก
ก็แสนจะง่ายนะครับผมมีอยู่แค่4คอร์ดนะครับวนทั้งเพลงนะครับเราก็จะมาลองฝึกตามกันไปเลยนะครับผมดูข้างล่างแล้วก็เล่นตามกันนะครับจับคอร์ดแรกนะครับ G ครับตุ้มตุ้มตุ้มเล่นครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง
ยังไง
D
อย่างนี้หรือเปล่า
ขึ้นขึ้นลงลงเขาบอกใช่ไหม
โดนมืออีกแล้ว
ค่อยๆ เหมือนกับเราเริ่มเรียนอนุบาลใหม่ไงลูก
อย่างนี้ โอ้ดับ จับตัวนี้ จับตัวนี้ตัวนี้ แล้วตัวไหนแล้วก็ตัวนี้
ถ้าจับได้ลูก
เอ้ยได้ได้นิ้วอ่ะ
ถ้าจับได้แล้วนี่ได้แล้วโอ้ยไวมาก
มันจะซุนสองเส้นสามเส้น
มันจะสู้นะลูก
<laughs> จะศูนย์
อีกเส้นหนึ่งหนูมองไม่เห็นแล้วเนี่ยเนี่ยเส้นเนี้ย
อ๋อ มันเส้นใส
มันเส้นสายไงมันเส้นเล็ก
ต้องเข้าใจว่าเส้นใสกับเส้นใสกับเส้นไม่ใสมันมีความหมายว่ายังไงก่อนทีลูก
แค่เห็นมันแค่นี้
เนี่ยพี่บิ๊กดีดเป็นมั้งต้องให้พี่บิ๊กสอนนะ
ผมไม่ค่อยอยากจะเล่นผมเล่นแก้เบื่อ ผมชอบเล่นแก้เบื่อ
อืมหนูชอบเล่นแก้เบื่อ
ก็อยู่แล้วมันดนตรีมันทำให้เราผ่อนคลายไงลูก
หนึ่งคอร์ดเล่น ลงลงขึ้นขึ้นลงลง จับตัว G แล้วก็ตัว B D E G เลย จับตัว G ตัว G ตัว G G เนี่ย แล้วก็ตัว B แน่นอนนั่นใช่นะ ใช่หรือเปล่า นี่เนี่ย ตัวนี้ตัวนี้
ก็ถ้าจับได้นะ
ถ้าจับได้จะ
อ๋อมันต้องตั้งกีตาร์ให้ชันขึ้นนะลูก แล้วก็โทรศัพท์ไว้ตรงหมอนแม่ว่าเนี่ย ต้องมีวิธีการจับไหมมือจับปิ๊กทำไง
ไม่รู้ทำอย่างนี้แหละ
ความอยากเรียนรู้ของน้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์ชอบเรียนรู้มากเลย
เรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ที่ทำมาให้นะลูกจำชื่อมาได้ไหมมันเอามาให้คนชื่ออะไรลูก
ไม่รู้หนูก็เพิ่งมาเห็นนะ
ไม่อยู่
อ๋อ
พี่โอมรับคนเดียว
อ๋อรวมแล้วคนเดียวแต่น้ำมนต์เรียนรู้ชอบมากเลย
ลงขึ้นขึ้นลง
จองตัวนี้เลยว่ะ
ใช่หรือเปล่า
เอาสีนี้เลย
สีนี้เลย
ใช่หรอ
ค่อยๆฝึกลูกดูตามวิธีที่เขาบอก
ขึ้นขึ้นลงลง
ก็เหมือนเราบวกเลขตอนอนุบาลตอนแรกหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่พอหนูเข้าใจมันจะง่ายคณิตศาสตร์
ขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม
ชอบ
น่าจะใช่เลย
ลองสิลองสิลองสิลอง
ก็จะได้แต่ละที
สิ ลองสิลองสิ
ต้องทำความเข้าใจ
ต้องทำความเข้าใจใช่แล้วถูกต้องครับ
ลง ลงขึ้นขึ้นลง ใช่ไหม ได้แล้วท่อนแรกได้แล้ว
ครับ
ตุ้งตุ้ง
เล่นครับลง ลง
โอ้เหมือนพี่คนนี้แรงยังอะทำไมผมเน้นแค่นี้เอง เน้นตัวนี้เน้นตัวนี้ เน้นตัวนี้ เห็นพี่เขาเน้นแค่สองตัว ตัวนี้ กับตัวนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้ด้วย ลงขึ้นขึ้นลงลง
เริ่มเพาะแล้วเริ่มเพาะแล้ว
เปลี่ยนเป็น E minor ครับตุ้งตุ้ง
เริ่มเพาะแล้ว โอ้ยไกลแล้ว
ตุ้งตุ้งตุ้งอะไรเนี่ย
เปลี่ยนเป็น D ครับตุ้งตุ้งตุ้งเล่นครับ
ตุ้งตุ้งตุ้ง